ตอนนี้คริสเตียเดินอยู่ ท้ายหมู่บ้านอากาศดีดี อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning <laughs> Good morning <laughs> สวัสดีค่ะแบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าจะให้ดู ให้ดูชนบทแถวบ้านนะคะ ข่าวร้ายมันก็ไม่ได้ร้ายนะเน็ตอินเทอร์เน็ตเขาก็ใช้แต่อะไรก็ไม่รู้สื่อแต่สิ่งไม่ดีคริสเตียก็เลยออกมาหลังบ้านสักหน่อยนึงนะคะ ออกมาหลังบ้านเอาเอาวิวแบบเนี้ย มาให้ดู บางคนเขาก็เดินเล่นบางคนก็พาน้องหมาเดินเล่นบางคนก็พา ลูกๆหลานๆเขาไป โรงเรียนอะไรไปทำงานเห็นไหมคะแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลหล่นเต็มพื้นเลยแล้วก็อันนี้ก็คือเสาคิดว่า ไฟฟ้าหรือเปล่านะหุยมันมาหยุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะถอยนิดนึงนะคะ เห็นเห็นสายไฟไหม สายไฟมาจากตรงโน้นมันจะโยงมายาว ยาวมา แล้วก็มาสุดที่เสาสองอันเนี้ย ใครมีความรู้เรื่องไฟฟ้าอาจจะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงถูกไหมคะมันก็หยุดตรงเนี้ยแล้วก็ หมู่บ้านไม่มีไม่มีเส้นอะไรเลย นี่ท้ายหมู่บ้านบ้านคอมพิวเตอร์ก็อยู่ฝั่งโน้นแต่เดินมานิดนึงก็อยากจะเอามุมสวยๆแต่เช้ามาฝากนะคะมันมันเย็นต้องเข้าบ้านละค่ะเดี๋ยวไปกาแฟร้อนๆสักถ้วยนะคะวันนี้คงจะยืนสวยๆตรงนี้ให้ใครอยากจะถ่ายรูปนะคะ นี่แล้วก็จะแพลนไปที่พยายามจะไม่ให้เห็น เอ่อ ทะเบียนรถเขาห่วง ชนบทห่วงทะเบียนรถค่ะ ในเมืองอาจจะห่วงเหมือนกันนะ โอเคไหมเอ่ยโอ้ยอุ้ยมันจะชันหน่อยนึง ดูข้างหลังสิ เดี๋ยวจะ เดินเบาๆ ให้ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น นี่เห็นทะเบียนรถเขาแต่ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะพยายามเดินไม่เห็นทะเบียนรถจะพยายามให้ถึงพยายามให้แบตเตอรี่ยังไม่หมดจะให้ถึง ประตูสวยๆตรงนั้นให้ดูประตูสวยๆจะแกล้งทำเป็นตัวเองแบบนี้นะคะวิธีทำวิดีโออยู่เมืองนอกที่เขาห่วงห่วง เขาห่วงเอ่อทะเบียนห่วงบ้านอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆเหมือนหมุนตัวเองอะ เหมือนหมุนตัวเองแบบนี้ให้เห็นบ้านให้เห็น ที่เดินผ่านอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นเทคนิคในการ ถ่ายวิดีโอ ฉันไม่ได้ตั้งใจถ่ายใครถ่ายบ้านใครทะเบียนรถใครฉันเดินสูดอากาศแล้วฉันก็จะเก็บวิดีโอเห็นมันสวยดีอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เขาก็ปูพื้นสวยค่ะบ้านหลังเนี้ย บ้านครูวิคตอเรียไม่ได้ตกแต่งอะไร เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ ไม่อยากลงทุนเยอะๆมากมายที่นี่เก็บเงินไว้ไปลงทุนบ้านเราดีกว่า เอาเงินเข้าประเทศดีกว่านะคะ เสียเสียดายที่ที่ไลฟ์ไม่มีเน็ต อยู่อยู่ตรงนี้มันเป็นชนบทเน็ตไม่ค่อยจะเท่าไหร่ ประตูบ้านหลังนี้ก็สวย แกล้งๆแบบนี้จะได้เห็นประตู เนี่ยค่ะชอบมากเลยอะ เดี๋ยวนะ ประตูทรงประตูแล้วก็กอไผ่ อันนั้นก็ไผ่นะคะ อันนั้นก็ไผ่ นั่นก็ไผ่ แล้วก็ดูประตูสิคะ เขาเขาไม่ได้เช็ดไม่ได้เหมือนบ้านเรานะ เขาก็ไว้อย่างเงี้ย เห็นไหม นี่คือไผ่ เนี่ยไผ่จริงๆนะ เนี่ย เนี่ยก็ไผ่ มันไผ่บ้านเราเลยอะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ อุ๊ย นก มีนกด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บภาพสวยๆให้ จบตรงนี้ดีกว่า บ้านสวยๆ